ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ราคาเกือบล้านกันเลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง กับคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Xpander นะคะเป็นรถครอบครัวรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะลูกค้า คันนี้นะครับอยากจะบอกว่าเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆตลอดทั้งสัญญา ไม่เป็นแบบขั้นบันไดแล้วก็ดอกเบี้ยบอลลูนด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับในส่วนตัวคันนี้แบบละเอียดกันบ้างนะครับว่าให้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับลูกค้านะครับจะได้เป็นกระจังรังผึ้งสีดำแบบนี้เลยนะครับตัดกับตัวรถสีขาวมาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi นะครับที่เป็นสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับในส่วนตัวไฟด้านหน้านะครับจะได้เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางใกล้ไกลนะครับกลางวันกลางคืนนะครับหายห่วงได้เลยนะนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับคันนี้จะได้ล้อแม็กเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำตัดกับตัวสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะลูกค้าแล้วก็มีในส่วนตัวสติกเกอร์รอบคันให้ด้วยนะครับ ตัวประตูนะครับมีในส่วนตัวกันสาดมาให้ทั้งสี่บานแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับ ว่าให้อะไรบ้างนะครับด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับลูกค้า นะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างนะครับว่าด้านในนะครับจะได้อะไรกันบ้าง นี่เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันในส่วนตัวเบาะนะครับกันก่อนนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับลูกค้าตะเข็บได้นะครับจะเป็นตะเข็บสีเทานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับลูกค้าคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับลูกค้าในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้าจะเป็นคอนโซลโทนสีดำนะครับตัดกับตัวสีเทาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมด้านบนก่อนก็แล้วกันนะครับด้านบนนะครับจะได้ในส่วนของตัวที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกให้แบบนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้าทั้งฝั่ง คนขับนะครับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจก มองหลังนะครับลูกค้า มาดูในส่วนตัวระบบแอร์กันบ้างนะครับลูกค้านะครับในส่วนตัวระบบแอร์จะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าระบบในส่วนตัวระบบแอร์จะได้เป็นระบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถนะครับปรับนะครับตามความต้องการได้เลยในส่วนตัวที่ปรับแอร์นะครับลูกค้า นะครับก็จะมีสองปุ่มตรงนี้มีมาให้นะครับ ในส่วนของตัวเกียร์นะครับคันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองลูกค้า นะครับแล้วก็เป็นระบบเบรกมือนะครับระบบไฟฟ้า นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนตัวที่วางแก้วด้วยนะครับ สองที่ด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเก็บสัมภาระได้นะครับ นิดนึงนะครับลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเก๊ะนะครับ ฝั่งข้างคนขับนะครับสามารถเก็บพวกเอกสารนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวหน้าจอนะครับหน้าจอแสดงผลนะครับคันนี้จะได้เป็นหน้าจอนะครับแบบสัมผัสนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับลูกค้าลูกค้าสามารถฟังวิทยุนะครับเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้หมดเลยนะครับสามารถเชื่อมได้ตั้งแต่ Android นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว Apple นะครับนะครับก็สามารถเชื่อมได้นะครับตามที่ เราใช้งานเลยนะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นระบบแอร์นะครับ Max Cool นะครับความเย็นสูงสุดอันนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับของแอร์ นะครับลูกค้า นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับสามารถชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับลูกค้าคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเอง นะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะครับลูกค้านะครับแล้วก็มีในส่วนตัวโลโก้ Mitsubishi นะครับสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบครันเลยนะครับด้านข้างนะครับของพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับหรือนะครับโทรเข้าโทรออกนะครับเพิ่มลดเสียงนะครับต่างๆมีมาให้ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวที่ควบคุมนะครับในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นะครับควบคุมระดับไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกต่างๆนะครับก็สามารถปรับได้นะครับตามการใช้งานของเราเลยนะครับอย่างที่อมบอกนะครับคันนี้ในส่วนตัวเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวความเร็วรถนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวน้ำมันรถนั่นเอง เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวฟังก์ชันฝั่งนี้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวควบคุมนะครับในส่วนตัวกระจกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปรับกระจกนะครับ มองข้างนะครับสามารถปรับได้ตามระดับสายตาเราเลยนะครับมาดูในส่วนตัวฝั่งประตูกันบ้างนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับก็จะมีในส่วนตัวปุ่มปลดล็อกนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกนะครับ ประตูนะครับแล้วก็เป็นที่นะครับปรับนะครับกระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับถ้าเป็นในส่วนตัวฝั่งคนขับก็จะปรับได้ทั้งสี่ระดับเลย นะครับเดี๋ยวพาชมนะครับในส่วนตัว ด้านหลังกันบ้างนะครับลูกค้า นะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลย อย่างที่อมบอกนะครับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับก็สามารถนะครับนั่งได้นะครับประมาณเจ็ดคนเลยนะครับตัวเบาะด้านหลังยังเป็นในส่วนตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้อยู่นะลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนตัวตะเข็บด้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะนะครับมีนะครับครอบอ่าคนในครอบครัวประมาณ หกถึงเจ็ด ท่านนะครับอมก็แนะนำเป็นคันนี้เลยก็แล้วกันนะครับด้านหลังมีในส่วนตัวแอร์มาให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าด้านหลังจะร้อนนะครับมีแอร์มาให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลย อ่ะนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนตัว Mitsubishi Xpander นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง จดปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์นะครับ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยใต้คลิปนี้ไว้เลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบหรือนะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ แอท ห้า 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 บี ได้เลยนะครับเป็น แอท ห้า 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 บี ห้า สามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวมีแอดด้านหน้าด้วยชื่อแอดเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้อมพารีวิวรถรุ่นไหนนะครับประเภทอะไรไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ เอส ยู วี นะครับ พี พี วี รถกระบะนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอมจะพามารีวิวนะครับให้ได้ดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปแล้วนะนะครับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็สามารถติดตามไว้เลยนะครับบ๊ายบายนะครับ